สวัสดีค่ะฮัลโหลมาแล้วค่ะน้ำตาลจาก NP ทู Sis ทุกคนค่ะ วันนี้น้ำตาลจะพาทุกคนไปเมาท์มอยรายการ Masked Dancing King อีกแล้วจ้า ใช้คำว่าอีกแล้วทุกคนค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเมาท์มอยกันเกี่ยวกับศิลปินที่มาร่วมแข่งขันในรายการนี้เยอะมากเลย อย่างที่บอกกันไป รายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่รวบรวมศิลปินที่มีความสามารถในด้านการเต้นไว้แบบเยอะแยะมากมายจริง ๆ ทุกคน และครั้งนี้เลยไม่พูดถึงไม่ได้จริง ๆ ทุกคนค่ะ เพราะว่าโอ้โห นักเต้นมืออาชีพระดับนานาชาติดังแบบว่าสุดๆ ความสามารถในการเต้นนี่โอ้ย <laughs> ถ้าจะให้เล่าเนี่ย คลิปนี้เนี่ยแค่เกริ่นก็น่าจะประมาณ แปดเก้า วันเห็นจะได้ทุกคนค่ะ เพราะว่านี่คือหน้ากากช่างทอฝันจ้า รู้กันอยู่แล้วว่าใคร เอาจริงๆ ตอนที่เขายังไม่เปิดหน้ากาก ก็ ก็รู้ว่าใครนะคะ โอ้โห ทุกคนค่ะ เพราะว่าเอกลักษณ์ชัดเจนขนาดนั้น รอยยิ้มเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วยิ่งได้ดูโชว์ดู performance ของเขาแล้วเนี่ย ของหน้ากากช่างทอฝันแล้วเนี่ย รู้เลยว่าใคร ใส่หน้ากากอยู่ยังรู้เลยว่าเป็น inner ไหนทำได้ยังไง คนเดียวเอาอยู่ คนเดียวทั้งเวที เอาอยู่แบบว่าไม่สามารถที่จะหลุดโฟกัสได้เลย เป็นใครไม่ได้ทุกคนค่ะ นอกจาก LiuJun จาก IXFORM ค่ะ ตึงตึงตึงที่สุดพูดเลย เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับหน้ากากช่างทอฝันที่ใต้หน้ากากภายใต้หน้ากากตอนนี้พูดได้แล้วเนาะเพราะว่าเขาเปิดหน้ากากแล้ว LiuJun นั่นเอง แล้วก็มาดูกันด้วยว่าชาวเน็ตในเว่ยป๋อแฟนคลับในเว่ยป๋อเขาว่ายังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง NP ทู Sis นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ ไปดูหน้ากากช่างทอฝันกันมากันเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่างที่บอกกันไปเลยว่ารายการ Masked Dancing King on Air อยู่ในช่องเจียงซูทีวีทุกวันอาทิตย์ไปหาดูกันได้ อี พี ล่าสุดเลยเนี่ย โอ้โห ทุกคนค่ะ หน้ากากช่างทอฝันจ้า มาเต้นจนเวทีต้องลุกเป็นไฟ เรียกนักดับเพลิงกันแทบไม่ทันอุ้ยดีทุกโชว์ ดีทุก stage เลยทุกคนค่ะ ต้องบอกเลยว่ารายการเดียว LiuJun มาทำอะไรบ้าง มาโชว์ มาเต้น ทั้งเต้นเดี่ยว เต้นกลุ่ม solo battle วูซู รำดาบอะมาครบเลยทุกคนค่ะ เวทีเดียวเนี่ยโอ้โห เราได้ดูความสามารถได้ดูโชว์ของ LiuJun แบบว่าเต็มเต็มจุใจมากๆเลย แล้วในรายการแอบเมานิดนึงทุกคนค่ะ ผู้ร่วมรายการอีกคนนึงก็คือน้องเฉิงเซียวน่ารักมากเลย น้องเฉิงเซียวเนี่ยก็เคยเป็นเด็กฝึกอยู่ที่เกาหลีด้วยอ่ะน้องอยู่เย่หัวไง ก็เคยอยู่เกาหลีเคยมีผลงานต่างๆมาเยอะแยะมากมายเลย แล้วเขาบอกเลยว่าเคยร่วมงานกับ LiuJun ด้วยนะ แล้วก็ LiuJun เนี่ยก็เคยสอนน้องด้วยเหมือนกันน้องชอบมากเลยเวลาที่ LiuJun เต้น เพราะว่า performance ต่างๆนะ อารมณ์ต่างๆ คือดีมากๆเลย บอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งศิลปินที่น่าจับตามองมากๆทุกๆผลงานบอกเลยว่ากระแทกใจแน่นอน มันถูกใจมันโดนใจเหลือเกินทุกคนค่ะต้องบอกเลยว่าชอบชื่อหน้ากากมากเลย หน้ากากช่างทอฝัน ดูมีเรื่องราว ดูอบอุ่น ดูโรแมนติก ชอบมากเลยทุกคนค่ะ น้ำตาลต้องบอกเลยนะว่าโชว์หลักๆเลยในรายการเนี่ย โอ้โหสาม stage หลักๆเลย นี่เลยทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น stage เพลง我尔也有风หรือว่าจะเป็น stage A Million Dreams ก็ดีงามมาก แล้วยิ่ง stage นี้โอ้ยชอบมากที่ใส่ชุดสีแดงมาให้เหมือนกับเขาเลยค่ะ ไฟลุกมากคือบอกเลยว่าโอ้ยชอบทุกช็อตสำหรับ stage The Greatest Show ทุกคนตาต้องบอกก่อนเลยว่าคอมเมนต์มีเยอะแยะมากมายจริงๆ แต่อ่านกันไม่หวาดไม่ไหวทุกคนค่ะ คือถ้าไม่อย่างนั้นคือจะแบบโอ้โหไม่จบแม่ คนคอมเมนต์เยอะมาก ทุกคนชื่นชอบเยอะมากจริงๆ เอาแบบบางส่วนก็แล้วกัน นี้เลยคนนี้เขาบอกเลยนะว่าปอเป้ยอะคุณยอดเยี่ยมมากเลยนะเฮ้ยฉันภูมิใจในตัวคุณจริงๆ นี้เลยคนนี้เขาบอกเลยว่า คุณช่างเป็นช่างทอฝันที่ดีที่สุดเลยนะ จุ้ยห่าวเลยอะค่ะ ดีที่สุดเลยนะ太棒了เก่งมากๆ คุณเก่งมากๆเลยนะ คุณเก่งแบบเก่งเกินไปแล้วเนี่ย โอ้โห เก่งสุดๆไปเลย นี่เลยคอมเมนต์นี้เขาบอกเลยนะว่า很多人很喜欢你啊มีคนมากมายนะ ชื่นชอบคุณชอบคุณ รู้หรือเปล่า มีคนชอบคุณนะเยอะมากเลยจริงๆ หลากหลายประเทศเลยทุกคนค่ะ นี่คอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่า你的舞台นะ เวทีของคุณ stage ของคุณนะ真的太棒了ดูดีมากเก่งมากเลยทุกคนค่ะแล้วที่สำคัญนะ เขาอยากให้ต่อจากนี้ไปเรื่อยๆ ในอนาคต มี stage มีเวทีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอีก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแสงสปอตไลท์แสงไฟ พร้อมที่จะสาดส่องมาที่คุณแล้วนะอ่าอยากดูโชว์ของคุณเยอะๆ อยากเห็นคุณเยอะๆเลย นี่คอมเมนต์นี้บอกเลยว่า เวทียอดเยี่ยมมาก เวทีนี้นะ มีพลังมากเลยทุกคนค่ะ มันดูมีพลังนะ เก่งที่สุดเลย จริงคุณพี่จริงเลยนี่คอมเมนต์นี้บอกเลยว่าเนี่ยโชว์ของเขานะ เป็นโชว์ที่มีคุณภาพมากเลย เป็นโชว์ที่มีประสิทธิภาพ เป็นโชว์ที่มีคุณภาพ ฉันอยากจะไปอยู่ตรงนั้นเลยอะค่ะ อยากจะไปขอถ่ายรูปกับเขาว่างั้น เป็นแบบเป็นความฝันเลยว่า เออ อยากถ่ายรูปกับ LiuJun เน่ หลายๆคนก็น่าจะอยากถ่ายรูปด้วยเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะเป่าไปอะหอหอคานะดูดีมากดูดีมากๆเลยนะแล้วที่สำคัญนะคุณเปล่งประกายมากๆเลยขนาดใส่หน้ากากนะเนี่ยหล่อทะลุแมสของจริงเลยทุกคนขาเนี่ยหล่อทะลุแมสออร่าทะลุแมสค่ะเปล่งประกายสุดๆไปเลยนี่คอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่าโชว์ของคุณนะทั้งโชว์เดี่ยวทั้งโชว์เป็นทีมนะโอ้โหดีมากเลยจริงๆทั้งมีแดนเซอร์ทั้งมีทีมทั้งเต้นเดี่ยวนะดีไปหมดดีทั้งหมดเลยฉันชอบแบบเลือกไม่ถูกเลยอะค่ะเหมือนกันเลยคุณพี่ชอบแบบนี้ชอบนี่ The Greatest Show มันเลิศยังไงล่ะตีลังกาใส่ไปเลยสิจ้าจะจบแล้วจะจบแล้วยังไงดีตีลังกาไปเลยค่ะยังไงดีเขาคนอื่นลุกยังไงเออเวลาลุกเราก็ต้องทงต้องเท้าไม่ค่ะกระโดดกระดึงขึ้นมาเลยจ้ะอ้อยคือดีไปดูแม่ช็อตเลิศแบบ killing part นี่คือแบบว่าทุกจุดทุกตรง เออดีพูดเลยนี่คอมเมนต์นี้บอกเลยว่า LiuJun นะคุณสร้างเวทีคุณทำเวทีคุณ create stage นะได้ดีมาโดยตลอดเลยจริงๆทุกเวทีของคุณนะ คือดีอะพูดตรงนี่คอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่าเอ้ย เอาจริงๆคอมเมนต์อย่างนี้เยอะแล้วก็คือเขาก็บอกเลยนะว่าแบบเออ LiuJun เออเก่งนี่คือแน่นอนอยู่แล้วล่ะการันตีด้วยความสามารถแต่ที่สำคัญน่ะนี่ไทยชายเหรอคุณหล่อมากเลยนะพูดแล้วเขินนี่ไทยชายเหรอยังไงก็แล้วแต่ไอ้นี่รักคุณนะ โอ้โหทุกคนค่ะวันนี้คอมเมนต์เยอะแยะมากมายแล้วบอกเลยว่าต้องดูจริงๆดูในทุก stage ของเขาเลยเพราะว่าเขามุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ยากดูยากสุดๆคือแบบทุกท่าทุกท่าทางที่เขาคิดมานะคือเต็มที่มากไม่ซ้ำเลยด้วยทุกอย่างดูแปลกใหม่ต้องดูเอาอยู่ทุกเวทีแน่นอน LiuJun สยางการันตีได้เลยไปดูด้วยค่ะสำหรับหน้ากากช่างทอฝันรอบเดียวไม่เคยพออ่ามี focus camera ด้วยนะไปดูแบบเน้นๆทุกคนค่ะดูนะจ๊ะเพราะว่ายังไงเพราะว่า cover ไม่ได้ไงแกเออจะไปเต้นตามเขาอย่างเงี้ยกระดูกกระเดี่ยวคือไม่ไหวกระดูกกูไม่ได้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 วันนี้กะจะมาสั้นๆกะจะมาเออเมามอยกรุบกริบแต่ว่าอู้ยาวเฉยเลยเป็นคนขี้เมาอ่ะเนาะวันนี้ไปก่อนดีกว่าทุกคนค่ะจะไปดูหน้ากากช่างทอฝันซ้ำอ๋อ เผื่อจะ cover เขาอะไรอย่างงี้ดามหลังมาเลยค่ะพวกนี้ดามหลังมาเลยจ้ะแม่กระดูกกระเดี่ยวคือไม่ไหวเนาะแม่เนาะโอ้โอ้ไม่เป็นไรก็ถนัดกรีดมากกว่าวันนี้ขออนุญาตไปก่อนดีกว่าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า